สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จัดพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา
ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐวิสาหกิจ
วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว
ในสังกัด
เป็นประธานจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
กระทรวงอุดมศึกษาอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมงานแสดงความจงรักภักดี
ครบหกสิบแปด พรรษา
สองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน
ข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการ
มหาวชิราลงกรณ์
พนักงานของรัฐ
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบ
พนักงานรัฐวิสาหกิจ
วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายจตุปัจจัย ถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์จำนวนสิบรูป พิธีถวายพระพรชัยมงคล พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน โดยมีผู้บริหารระดับสูงข้าราชการเจ้าหน้าที่ในสังกัดอวเข้าร่วมในพิธี ซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นพิธีการผู้เข้าร่วมพิธีร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีจอมราชา